คลิปให้นะลูกในการทำงานที่หนึ่งนมกล่องรสหวานจำนวนมากกว่ารสจืดเอ้ามีคำว่ามากกว่าแปลว่ามีการเปรียบเทียบง่ายสุดคือกำหนดตัวแปรใช่ไหมลูกก็คือนมหวานมากกว่านมจืดน้อยกว่าโจทย์ต้องการอะไรนมจืดแล้วใช้นมจืดในการทำกี่กล่องจืดเป็น x ใช่ไหมลูก x เพราะหวานก็ต้องเป็น x บวกสิบห้าคิดอย่างเงี้ยได้ไหมเราต้องคิดอย่างนี้นะเพื่อความเร็วมากกว่าต้องบวกเข้าน้อยลงต้องลบออกท่องไว้ในใจเลยลูกมากกว่าบวกเข้าน้อยลงลบออกนึกออกไหมเหมือนกับเราอยากหาเงินเพิ่มต้องหามาบวกอยากให้เงินลดก็ต้องซื้อขนมไปลบออกหลักการได้ง่ายนะครับแล้วค่าเฉลี่ยนมทั้งสองเป็น ยี่สิบแปดจุดห้า ทั้งสองแปลว่าบวกกันต้องเป็นอะไรครับต้องเป็นสองเท่าของค่าเฉลี่ยครับจำไว้เลยก็เป็นห้าสิบเจ็ดเพราะฉะนั้น สอง เอ็กซ์ ย้ายไปลบเนี่ยเห็นไหมไม่เราไม่ต้องเอาละเอียดเหมือนตอนเรียนเราทดอย่างนี้เลยแต่เราต้องทดให้เป็นระเบียบนะเพราะเห็นหลายคนแล้วในข้อสอบทดมั่วแล้วอ่านลายมือตัวเองไม่ออกอ่านออกก็อ่านผิดแล้วไปทำให้กาผิดด้วยเหมือนผิดซ้ำซ้อนนะลูกก็เป็นอะไรครับอันนี้ก็จะเป็นอะไรเอ่ยเป็นสี่สิบสองเพราะฉะนั้น x เป็นยี่สิบเอ็ดจบไหมไม่ถึงหนึ่งนาที